อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่ at กันด้วยนะ สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Counter Side นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับ PVP ในสัปดาห์ที่ 17 นะครับ ว่ามีตัวไหนและทีมไหนที่น่าใช้งานบ้างนะครับ ก่อนอื่นครับเราไปดูสถานการณ์ของ PVP ในสัปดาห์ที่ 17 กันก่อนเลยนะ มาดูเรื่องการแบนและการ buff นะครับของสัปดาห์นี้กันก่อนนะครับ โอ้โห เปิดมาครับแบนนะ ก็ yuna ครับกับชิฟูยุอันเนี้ยโดนแบนยาวๆอยู่แล้วนะครับ แต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาครับไอชวายนะครับกาอึนนะครับโอ้โห เอาลงยากแล้วครับ2คนนี้นะครับ แล้วก็อีฟลีนก็ยังโดนแบนอยู่เนาะแล้วที่เพิ่มมาเป็นยูบินาครับโอ้โห ใช้งานยากเลยครับยูบินาครับ แล้วก็ริยูมีครับ แล้วก็ยังฮาริมริยูมีเนี่ยงงเหมือนกันว่าโดนได้ยังไงนะครับ โดนแบนมาคอร์สหนึ่งนะครับ ก็เห็นตัวแบนอย่างนี้เนี่ย ทหารนะครับเล่นได้นะ เพราะว่าหมวดคังครับปลดแบนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จักรกลครับก็เล่นได้เช่นกันนะครับจักรกลครับ week นี้แต่เดี๋ยวไปดูยานรบกับหน่วยรบที่ถูกอัปเกรดก่อนละกันนะ ที่ยานรบนะครับนิโอโอครับโดน2เลยนะครับ อันนี้สมควรแล้วนะครับ เพราะว่า week ที่แล้วคนใช้เยอะมากจริงนะครับ แล้วก็เก็บเกาะโอ้โห โดนแล้วครับ โดนจนได้ครับ เก็บเกาะ 17 สัปดาห์ที่ผ่านมาโดนไป2ครั้งครับ รวมครั้งนี้นะ ก็เท่ากับว่า week นี้ครับใช้ Lake Superior ครับ Enterprise ครับใช้ได้ครับ แล้วก็เก็บก็สวยครับใช้งานได้ครับ ทีนี้มาดูหน่วยที่ถูกอัปเกรดกันบ้างครับ ใครได้ buff บ้างคิมโซบินเหรอ กับเอ็ดดี้ฟิชเชอร์ครับได้ buff แล้วก็ไอตัวรถนะครับ MRLS นะครับ ต้องบอกเลยครับว่าถ้าเห็นแบบนี้เนี่ยเอ็ดดี้ฟิชเชอร์ครับได้รับ buff เนี่ยมันส่งผลดีทั้งทหารแล้วก็เคาน์เตอร์เลยนะครับ เพราะว่าเอ็ดดี้ฟิชเชอร์เนี่ย skill เขาเนี่ยจะได้ buff ทหารด้วยแล้วก็เคาน์เตอร์ด้วยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เล่นฝั่งไหนก็ได้ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็คิมโซบินเนี่ยเอาไว้ต่อต้านจักรกลนะครับ แล้วก็ต่อต้านทหารนะครับจะสังเกตว่าถ้าดูดีๆนะในทุกๆสัปดาห์เนี่ยเขาจะให้ตัว buff มาเนี่ยแก้ทางกันเองนะครับ ก็คืออย่างเช่นถ้าเอ็ดดี้ฟิชเชอร์มาเนี่ยทีมทหารอาจจะดูแบบเหมือนได้เปรียบใช่ไหมแต่เขาเอาคิมโซบินมาครับเอามาจัดการทหารได้เหมือนกันนะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะ balance กัน แล้วก็ตัวรถเนี่ย MRLS เนี่ยนะครับจะเป็นรถที่ยิงเป็นจรวดนะครับระยะไกลนะ จริงๆเคยได้ buff มาแล้วนะครับใน week ต้นๆนะครับ อันนี้ก็จัดการทหารนะครับกับจักรกลได้แรงขึ้นเหมือนกันเช่นกันนะครับ ก็สอนเนี่ยเอามาไว้จัดการพวกทหารกับจักรกลนะครับ อันนี้ก็เอามา buff เคาน์เตอร์กับ buff ทหาร นะครับก็ สัปดาห์นี้ผมมองเอ็ดดี้ครับใช้งานได้เลยครับส่วนคิมโซบินอันนี้แล้วแต่ ทีมนะครับว่าจะใช้งานยังไงเพราะว่าต้องอย่าลืมว่า week นี้เนี่ย หมวดคังนะครับกับอลิซาเบธเนี่ยโดนปลดแบนมาแล้วนะครับฉะนั้นมีตัวล้วงแล้วนะครับซึ่งพวกคิมโซบินอย่างเงี้ยโดนสไลด์โดนอลิซาเบธเสียบเข้าไปครับตายได้เลยนะ ก็ต้องระวังด้วยนิดหนึ่งนะครับ ก็คร่าวๆครับตรงนี้ก็คือ ทีมทหารครับใช้งานได้แน่นอนครับเพราะเอ็ดดี้ฟิชเชอร์ได้ buff ด้วยนะครับ ก็จะเจอทีมทหารแต่ก็อย่าลืมครับว่า ฝั่งเคาน์เตอร์ก็มีเอเดลครับ เอาเอเดลมาช่วยกันได้เช่นกัน นะครับและเอเดลเนี่ยโดนหมวดคังสไลด์ไม่ตายด้วยนะ ครับ ก็สนุกครับ week นี้น่าจะเจอทหารมากขึ้นนะครับแต่จะมากน้อยแค่ไหนอันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับส่วนที่จักรกลเล่นได้ครับก็ยังจัดทีมเดิมๆอยู่ นะครับยังจัดทีมเหมือนเดิมอยู่นะครับระวังคิมโซบินละกันนะครับทีมจักรกล นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะ มาแนะนำนะครับในแต่ละสายเนาะ top 3นะครับในแต่ละสายครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับแล้วก็ท้ายคลิปจะมาจัดทีมคร่าวๆนะครับให้ดูว่า ความน่าจะเป็นนะครับในสัปดาห์นี้เป็นยังไงนะครับแล้วก็อย่าลืมครับในกลางสัปดาห์มีข่าวลือว่าหยานซิงจะเข้ามาครับถ้าเกิดหยานซิงเข้ามาก็ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนทีมเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ไม่มากนักนะเท่าไหร่นะสำหรับหยานซิงนะครับ มากันที่สายปะทะกันก่อนนะครับสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าสายปะทะเนี่ยมีให้เลือกใช้งานน้อยมากๆนะครับ น้อยมากจริงนะครับ ผมก็เลยหยิบเท่าที่จะหยิบได้มาใช้นะครับอันดับหนึ่งก็ให้ จูชิยองนะแต่ต้องบอกก่อนว่าจูชิยองเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงครับในสัปดาห์นี้เพราะว่า แต่ละคนเนี่ยน่าใช้ยาน enterprise กันเยอะนะครับทำให้ค่าหลบหลีกของจูชิยองเนี่ย จะหลบได้ยากนิดนึงเพราะ enterprise เนี่ยจะได้ความแม่น 25% เลยนะครับ แต่ก็ พอมาช่วยเป็นลูกหาบนายูบินได้อยู่นะสำหรับจูชิยองนะครับ ต่อมาครับอันดับ2ครับให้เป็นทหารตาแดงนะ เพราะว่า week นี้อาจจะเจอกับทีมทหารที่โถมกันมาเยอะนะครับอาจจะต้องการลูกหาบที่ช่วยกับนายูบินยืนค้ำกันสักนิดหนึ่ง นะครับก็ทหารตาแดงครับเหมาะครับ คอส3แล้วก็ลงมาได้2ตัวด้วยนะครับแล้วแถม week นี้เราสามารถใช้ ฟิชเชอร์นะเอ็ดดี้ฟิชเชอร์นะครับมา buff ทหารได้ด้วยนะครับก็ เป็นตัวเลือกที่น่าใช้งานครับ ส่วนตัวละครสุดท้ายครับสำหรับใครที่ไม่มี2ตัวขั้นต้นนะครับ แล้วก็คิดว่าจะต้องใช้ตัวปะทะเพื่อจะใช้ท่า Operator Sigma หรืออะไรพวกนี้นะก็หยิบฮิวเด้มาใช้งานได้นะครับฮิวเด้มี skill ขัด CC นะครับทำท่ายกนะครับ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับระวัง ทีมทหารเขาจัดการฮิวเด้ได้ด้วยนะครับแต่ก็เป็นตัวเลือกที่ เหลืออยู่เท่าที่มีแล้วนะครับสำหรับฮิวเด้นะ ต่อมาครับสายป้องกันนะครับอันดับ1ครับนายูบินอย่างแน่นอนนะครับ ก็ใช้งานได้เลยครับนายูบินครับ ถึงจะลุยกับทีมทหารได้กลางๆเพราะว่าทีมทหารส่วนใหญ่ไม่มี skill ใช่ไหม แต่ว่ามันก็เป็น ตัวละครสายตั้งรับที่ น่าใช้งานที่สุดแล้วนะครับในสัปดาห์นี้นะครับเพราะว่าถ้าเราเล่นฮิวเด้เนี่ยแล้วเกิดอีกฝั่งหนึ่งเล่นนายูบินเนี่ยก็จะงานเข้านะครับแล้วนายูบินมี damage ด้วยนะ แล้วพลิ้วด้วยนะครับอาจจะช่วยจัดการทีมทหารได้เร็วขึ้นนะครับสำหรับนายูบินรวมถึงทีมเคาน์เตอร์ด้วยนะครับ ถัดมาครับสำหรับใครที่ไม่มีนายูบินนะครับก็แนะนำเป็นฮิวเด้นะครับ จริงๆฮิวเด้ในสัปดาห์นี้ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำมากเท่าไหร่นะครับมันก็จะคล้ายๆกับจริงๆอันดับฮิวเด้เนี่ยในสัปดาห์นี้ผมมองให้คล้ายๆกับพวกเซราเฟลหรือว่าคิงเรจินอลเลยนะครับเพราะว่า ฮิวเด้จะไปเจอ นายูบินนะทำให้โดนล้างเกราะนะครับ ก็จะเหนื่อยๆหน่อยแล้วก็แถมโดนทีมทหารด้วยครับที่ฮิวเด้ไม่ชอบเลยนะครับ ก็จะยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดใครไม่มีแล้วปั้นฮิวเด้110ไปแล้วก็เอาใช้งานได้อยู่ครับแต่ต้องลงให้ระมัดระวังนิดนึงนะ อันดับสุดท้ายครับผมให้เซราเฟลนะครับ ก็จริงๆขี่ๆมากับคิงเรจินอลนะแต่ว่า ผมหยิบให้เซราเฟลเพราะว่าเซราเฟลเป็นตัวที่ มี damage ด้วยนะครับยิ่งโดนโจมตีแรงเท่าไหร่ยิ่งโจมตี แรงเท่านั้นนะครับทำให้ทหารเนี่ยเมื่อโจมตีใส่เซราเฟลเยอะๆเข้าไปเนี่ย เซราเฟลโจมตีกลับนะครับอาจจะตายได้เลยนะครับ ก็เลยแนะนำให้ใช้นะครับส่วนใครที่ไม่มีก็ใช้ King Reginald ได้นะ ต่อมาครับที่สายยิงจู่โจมนะครับให้อันดับ1เป็น Eddie Fisher นะครับเพราะว่า week นี้ได้ buff นะครับจาก cost 2เหลือ cost 1เท่านั้นนะครับ แล้ว skill ติดตัวของ Eddie Fisher เนี่ยจะ buff ทั้งทีมทหารแล้วก็ทีมเคาน์เตอร์นะ ทำให้ ทีมของเราได้เปรียบมากๆนะครับ buff โจมตี 10% buff ความเสียหายลดลง 10% นะครับในแต่ละสายนะครับดีมากๆครับหยิบมาใช้งานอย่างแน่นอนครับ cost 1เองนะเอาไว้หมุนตัวละครก็ได้นะครับ ต่อมาครับอันดับที่2ครับให้เป็นไคหว่อง ไคหว่องเนี่ยโชคดีมากที่ไม่โดนแบนนะครับในสัปดาห์นี้นะครับถ้าไม่โดนแบนก็เอามาใส่เลยนะเพราะว่า skill ทีเด็ดของเขาคือ skill โล่นะ เอาไว้จัดการชะลอครับทีมทหารได้นะครับทำให้ทีมทหารมามัวโจมตีโล่ของไคหว่องทำให้เราเนี่ย ลงตัวละครทันนะครับ แล้วก็ยัง ทำ stun ได้ด้วยนะครับโดยใช้โล่วางนี่แหละครับ ดีมากๆเลยครับไคหว่องต้องเอาเข้าทีมนะ ถัดมาครับอันดับที่3เนี่ยจริงๆเบียดเบียดกันมาครับกับหมวดคังนะครับ เบียดเบียดกันมาเลยนะกับหมวดคังนะแต่ผมให้คิมโซบินเพราะว่าคิมโซบินต่อต้านทหารได้ต่อต้านจักรกลได้นะครับก็เอามาใช้ได้รับมือกับ หลายปาร์ตี้นะครับแล้วคอร์สแค่3เองในสัปดาห์นี้นะ ก็ถ้าเกิดวางแนวหลังแล้วไม่โดนหมวดคังสไลด์หรือไม่โดนอลิซาเบธเสียบนะครับ ถือว่าทำ damage ได้ดีเลยนะสำหรับคิมโซบินนะครับ ส่วนอันดับที่ใกล้เคียงคิมโซบินผมให้หมวดคังนะครับ week นี้จะต้องมีตัว เขาเรียกว่า มีตัวล้วงหลังบ้านนะครับ ซึ่งหมวดคังเนี่ยกับอลิซาเบธเป็น 2 ตัวที่น่าสนใจนะครับ week นี้จะเจอทีมทหาร ถ้าเจอทีมทหารก็อาจจะไม่ได้ใช้ตัวล้วง ถ้าใช้ตัวล้วงก็จะเป็นอลิซาเบธที่ดูดีกว่า แต่ผมก็ไม่รู้ว่าสัปดาห์นี้คนจะเล่นทีมทหารเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เลยหยิบคิมโซบินมาก่อน แล้วก็ถ้าเกิด สถานการณ์เปลี่ยนนะครับ ก็อาจจะใช้เป็นอลิซาเบธแทนหรือว่าคังแทนนะครับ มาต่อกันที่ ฝั่งซุ่มยิงกันบ้างนะครับ ซุ่มยิงเนี่ยผมให้เอเดลก่อนเลยมาเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่า week นี้เอ็ดดี้ฟิชเชอร์ได้รับ buff ผมก็เลยกังวลว่าทีมทหารอาจจะเยอะนะครับ ฉะนั้นเอาเอเดลมาก่อนเนี่ยอุ่นใจ นะครับ อุ่นใจนิดนึง แล้วก็อาจจะมีทีมเคาน์เตอร์ที่ใช้เอ็ดดี้ฟิชเชอร์เยอะเช่นกันนะครับ ก็ใช้เอเดลจัดการได้เหมือนกัน นะครับ ก็เลยเอามาเป็นอันดับ1นะครับ ส่วนอันดับ2ครับให้เป็นซานาเอะนะครับซานาเอะเนี่ยข้อดีคือ cost แค่3ครับ แล้วก็มี skill ที่พิเศษเนี่ยที่ฉีดนะครับเป็น เส้นแนวตรงแล้วก็แนวลึกนะครับโดนศัตรูเป็นกลุ่มเลยนะ แล้วยิงใส่ทหารเนี่ยแรงเหมือนกัน นะครับ ก็ เหมาะครับในการใช้งานครับ สู้ได้ทั้งเคาน์เตอร์แล้วก็ทีมทหารเลยครับสำหรับซานาเอะ ส่วนตัว support นะครับ ผมให้อันดับหนึ่งครับเป็นฮาลับนะครับ เพราะว่าฮาลับเนี่ย ทุกคนรู้ความสามารถอยู่แล้วนะครับว่า สามารถทำให้ศัตรูครับที่ cost น้อยกว่า 3 นะครับ สับสนได้นะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้มีหลายตัวเลยนะครับเอ็ดดี้ฟิชเชอร์แล้วก็ตัวทหารทั้งหลายนะครับ ที่ หลายๆ คนอาจจะหยิบมาใช้งาน นะครับ ก็ฮารับเอาติดไว้ครับ กันเหนียวครับ กันไว้ก่อนนะฮะ สำหรับฮารับ ส่วนตัว heal ครับก็ต้องให้เป็นคอเดียเนลสันนะครับ ก็เหลือ choice เดียวครับดีสุดละนะครับ ส่วนสาย support ตัวท้ายครับผมให้เลจิน่าแมคเกรดี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะหาลูกหาบของ นายูบินนะครับ แต่ว่าไม่มีพวก สายปะทะดีๆนะครับ หรือว่า มองแล้วแบบดูแล้วไม่รู้จะใช้ตัวไหนนะครับ ใช้เลจิน่าได้นะครับทำให้ ศัตรูนะมาโจมตีไอตัว skill พิเศษนะครับที่เป็นแท่งน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเลจิน่าเลือดลด 25%ครับชะลอ damage แล้วก็ ทำให้ศัตรูโจมตีช้าลงด้วยนะครับ ก็ใช้งานได้ดีครับ ถัดมาครับ week นี้ขอพูดเรื่องโอเปอเรเตอร์นิดนึง เพราะว่า โอเปอเรเตอร์เพิ่งเข้ามากันเนาะนะครับ ก็จะมีบทบาทค่อนข้างสำคัญทีเดียวนะครับ อันดับหนึ่งในสัปดาห์นี้ผมให้เป็นมาร์คเฟนลี่ เพราะว่า สาย Ranger week นี้เยอะมากๆนะครับ ก็เลยยกให้กับมาร์คเฟนลี่เพราะว่ามาร์คเฟนลี่เนี่ย มีความสามารถครับต้านนะ damage ระยะไกล 20.5% นะครับแล้วก็เพิ่มความแม่นยำด้วยอีก 30.4%นะครับ ฉะนั้น ทีมที่เล่นพวกเจนโดเล่นทีมทหารเนี่ยเหนื่อยนะครับ เพราะว่าโดนทั้งยิงแม่นแล้วก็ พวก Ranger ยิงใส่ฝั่งเราเนี่ย damage โดนน้อยลงด้วยนะครับ ก็เลยให้เป็นอันดับหนึ่งแล้ว week นี้มัน มันใช้ง่ายนะครับ เพราะว่า Ranger เยอะนะครับ เห็นไหมฮะ Ranger 2อันแล้วก็ sniper ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่เพื่อนๆเขาเรียกว่าอะไรเลยอ่ะ สามารถหยิบมาใช้งานได้ตัวไหนง่ายๆครับก็ใช้เลย เพราะว่า week นี้ตัว สายปะทะมันน้อยไงนะครับ อย่างผมเนี่ยผมมองโอลิวีไว้นะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้ตัวสายปะทะที่เป็นเงื่อนไขในการใช้งานนะครับ ส่วนใครที่ จะเล่นพวกซิกมาอะไรพวกนี้ก็ได้หมดเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานแหละว่าเราสามารถ เรียกใช้ activate ตัว operator ได้ง่ายมากน้อยแค่ไหนนะครับเนี่ยอย่าง เลน่าแมคเคนซี่พวกนี้มันต้องใช้ปะทะทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะว่า ตัวไหนที่เหมาะ กับทีมของเรานะครับ ในการเรียก operator ครับความสามารถมันดีต่างกันเยอะเหมือนกันนะ ก็ใช้ได้กันหมดนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ ไปจัดทีมคร่าวๆให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจัดทีมคร่าวๆของผมนะครับ ต้องบอกก่อนว่า อันนี้เรายังไม่ได้ลงสนามจริงนะครับ ก็เป็นการคาดเดานะครับว่า เราจะเจอฝั่งของคู่ต่อสู้เนี่ยจัดทีมมาแบบไหนนะครับ อันนี้ก็เลยจัดมาแบบเบื้องต้นนะครับ แต่จะมีเขาเรียกว่า core team อยู่แน่นอนครับ ก็คือแถวบนเนี่ยครับเป็น core team เลยนะครับ นายูบิน ไควอง เอ็ดดี้ฟิชเชอร์ครับ แล้วก็คอเดียครับ อันนี้คือหลักๆเลยนะที่เราจะไม่เปลี่ยน นะครับสำหรับใครที่มีนายูบินนะครับ เราจะไม่เปลี่ยนนะ ก็จะเป็นหลักๆเลยนะครับ 4 ตัวบนนะครับ ส่วน 4 ตัวล่างเนี่ยก็ตามตำแหน่งเลยนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ อันนี้เป็นเหมือนกับตัวลูกหาบนะครับ ช่วยกับนายูบินนะครับ อาจจะเล่นสายปะทะก็ได้ หรือจะเล่นสายโล่อีกตัวหนึ่งก็ได้ครับ แล้วแต่ นะครับ ส่วนอันนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าก่อกวนละกันนะครับ ผมเลือกฮาลับเพราะว่า week นี้ทหารอาจจะมาเยอะ นะครับ ก็เลยเลือกฮาลับไปก่อน นะ แต่อาจจะมีปรับเปลี่ยน ได้บ้างครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ นะครับ ส่วนตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งล้วงครับ สายล้วงโดยเฉพาะ เป็นคังโซยองหรืออลิซาเบธก็ได้ หรืออิงกฤษก็ได้นะครับ อันนี้ปรับได้หมดเลยแล้วแต่สถานการณ์ ส่วนตำแหน่งนี้ให้เป็น sniper นะครับ sniper ก็ ถ้าเจอทหารเยอะๆเอาเอเดลครับ ถ้าไม่เจอทหารเลยนะครับ เน้นเป็นซานาเอะนะครับ ดีกว่า นะครับ cost น้อยแล้วก็ ปรับเปลี่ยนได้เยอะกว่า ลุยกับทีมทหารก็พอได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมแรกที่ผมดีไซน์นะ ทีมนี้ก็ ใช้โอเปอเรเตอร์เป็นโอลิวีนะครับ หรือจะเป็นตัว SR ผู้ชายก็ได้มาร์กก็ได้นะ แต่ผมไม่มีตัวมาร์กครับ ก็เลยไม่ใช้ นะครับ ส่วนยานก็แล้วแต่เลย Enterprise หรือว่า Lake Superior ก็ได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมที่ผมจัดเบื้องต้น เดี๋ยวไปดูทีมที่ 2 กันครับ ทีมที่ 2 ครับ ก็สำหรับคนที่กังวลนะ อยากใช้ซิกมานะครับ ผมก็เลยจัดเอา นักดาบเนี่ยทหารตาแดงนะครับ มาใส่นะ เพื่อที่ได้ทำเงื่อนไขได้นะครับ วิธีลงก็ไม่ยากเลย เอานายูบินนะครับ ลงก่อนนะครับ แล้วก็ เอานักดาบลงครับ หรือว่าจะเอาฟิชเชอร์ลงก่อนก็ได้ แล้วก็ หาเอานักดาบลงนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ค่อยเอาไคหว่องลงก็ได้นะครับ ก็จะใช้งานได้เลยนะ อันนี้ก็ยืดหยุ่นดีนะครับทีมนี้ สำหรับซานาเอะผมก็ตรงนี้ก็แล้วแต่เลยจะเปลี่ยนเป็นเอเดลก็ได้ครับถ้าเกิดเจอทหารเยอะนะแต่ทีนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูครับว่า จะเจอคู่ต่อสู้ใช้ทหารเยอะหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็จะจัดเป็นทีมสุดท้ายนะครับเผื่อใครที่ ไม่มีนายูบินนะครับ แล้วก็ตัวล้วงอื่นๆเนี่ยก็ลองจัดเป็นเซราเฟลเป็น lead ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้อิงกริดเนี่ยเอาไว้เป็นตัวล้วงข้างหลัง นะฮะ ทีมเซตนี้ก็จะทำ เรียกโอเปอเรเตอร์ซิกมาได้ด้วยนะครับ เรียกง่ายดีนะฮะแล้วก็คอร์สค่อนข้างประหยัดนะครับ ค่อนข้างประหยัดต่อกรกินทหารสบายๆครับ แล้วก็ทีมเคาน์เตอร์ที่เจอนายูบินเนี่ย อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะ แต่ก็ ต้องลองเล่นดูครับ อาจจะไหวก็ได้นะฮะสำหรับทีมนี้ เอาละครับเพื่อนๆครับเป็นยังไงกันบ้างครับ กับการ วิเคราะห์แล้วก็จัดทีมคร่าวๆในสัปดาห์ที่ 17 นะครับสำหรับ PVP นะฮะ ก็เป็นสัปดาห์ที่น่าสนุกนะครับ เพราะว่ามีเอ็ดดี้ฟิชเชอร์มาครับ ได้ buff ทั้ง 2 ฝั่งเลยครับ ทั้งทหารแล้วก็เคาน์เตอร์นะฮะ แล้วก็พวกตัวทำ CC กาอื่นน้องแฝดเนี่ยโดนแบนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันครับว่า ทีมที่มีนายูบินเป็นแกนกลาง จะ ไปรอดหรือไม่นะครับ แล้วก็จะเจอทีมทหารเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ สำหรับ สัปดาห์นี้ก็ ทีมจักรกลยังไปได้อยู่นะครับ ยังไปได้อยู่ แล้วก็ทีมทหารก็ต้องระวังเอเดลนะ ก็เน้นโถมอยู่นะครับ อาจจะไหวก็ได้นะเพราะมีเอ็ดดี้ฟิชเชอร์มาช่วยเพิ่มพลังโจมตีด้วยนะครับ โอเคครับ งั้นคลิปวิดีโอวันนี้ครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ ฝากรบกวนทุกคนครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับในคลิปถัดไปครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีจ้า บ๊ายบายครับ